ภาษาอังกฤษยังคงเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันของคนยุคนี้เนี่ยนะครับ และถ้าจะเรียนให้ได้ผลดีๆเนี่ยมันต้องเรียนตั้งแต่เด็กๆนะครับ ต้องเรียนตั้งแต่เด็กเลยนะครับยิ่งผู้ใหญ่ก็เรียนได้แต่ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่เด็กเนี่ยมันไปเร็วนะครับ ขอแนะนำ English@home ครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่เนี่ยเขามีครูที่มีประสบการณ์สูงนะครับ จบปริญญาโทนะครับ หรือไม่งั้นก็มีประสบการณ์ในต่างประเทศนะครับ และที่สำคัญก็คือคุณครูรักเด็กนะครับ มีวิธีที่จะสอนเด็ก มีวิธีที่จะอยู่กับเด็ก และทำให้เด็กมีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษได้นะครับคอร์สสำหรับเด็กเนี่ยเขาเน้นทั้งเรื่องการสนทนานะครับ พวก conversation พวก vocab เรื่องศัพท์ เรื่อง grammar อะไรพวกนี้ก็มีครบทุกด้านนะครับ เรียนจบแล้วเด็กสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ แล้วก็เอาพวกคำศัพท์ พวก grammar พวกนี้ไปใช้สอบที่โรงเรียนได้ด้วยนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ต้องน้อยใจฮะเขามีคอร์สสำหรับผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า เรียงประโยคไม่ค่อยถูก ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดีนะครับ เอาจากท้ายมาขึ้นหัวบ้าง เอาตรงกลางมาขึ้นบ้าง งง แต่ที่นี่เนี่ยมาเริ่มต้นได้ไม่มีสายเกินไปนะครับ เรียนที่นี่แล้วสามารถเรียงประโยคได้ สามารถเขียนประโยคได้กว่า100ประโยค และได้ทั้งเขียนทั้งพูดนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจคือผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันได้นะครับ ไม่สายเกินไปที่จะเรียนรู้เนี่ยนะครับ ส่วน ผู้ที่สนใจจะมาสมัครเรียน ไม่ต้องกลัว ลิ้นแข็งไม่เป็นไร พูดไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มาเข้าคอร์สทดสอบพื้นฐานนั้นก่อน ทดสอบว่าเอ๊ะเราระดับภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ เขาจะจัดคอร์สที่เหมาะสมให้เรียนนะครับ หรือ มีคอร์สเรียนฟรีด้วย มาลองเรียนดูก่อนนะครับ เรียนฟรีไม่ต้องเสียตังค์ลองดูว่า อยู่ตรงไหนนะ จะปรับอะไรยังไงจะเสริมตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเขาปรับจัดการให้เองนะครับ ใครสนใจติดต่อครูบอมฮะ 024652201 นะครูบอมนะครับอ่ะ English@home ก็เปิดมากว่า 7 ปีแล้วนะครับ เป็นโรงเรียนเล็กๆ ไม่ใหญ่นะครับ คือเราไม่อยากให้ใหญ่ นะครับ อยากให้บรรยากาศการเรียนนี่มันอบอุ่น แล้วสามารถสื่อสารกันได้นะครับ ในห้องเนี่ยมีนักเรียน 15 คน เอาแบบพอดีพอดีนะครับ เราจะได้สามารถตอบโต้กันนะครับ นักเรียนเด็ก ๆ หรือผู้ใหญ่เนี่ยสงสัยอะไรถามได้ทันที ไม่ใช้วิดีโอสอน ไม่ใช่แบบนั่งดูหน้าจอแล้วก็เรียนไป ไม่ใช่นั้นน่าเบื่อแล้วมันไม่มีการตอบโต้นะครับ อันนี้เรียนตัวตัวแล้วไม่ดุไม่โหดนะครับ มีอะไรก็คุยกันสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ นักเรียนจากโรงเรียนนี้ สามารถสอบชิงทุนไปต่างประเทศได้มากมายนะครับ ทั้ง AFS และ AYC นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาภาษาอังกฤษ หรืออยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษ English@home ช่วยคุณได้ครับ